กูไม่อยากให้มึงเป็นเด็กเบ๊บละชาลี
ทำไมอ่ะพี่
เป็นแฟนกันนะ
ถ้ามีเบบีอ่ะ แล้วเบบีเรียกผมว่าป๊าป๊าเรียกพี่ว่าหมาม้า คงน่ารักดี
ทำไมกูต้องเป็นหมาม้าด้วย
ก็พี่หมอนี่หมาม้า
เหมาะยังไง
หมาม้า
มึงอย่าเรียกแบบนั้นกูจั๊กจี้หัว
หมาม้าไม่ชอบให้เรียกแบบนี้หรอคะ
นะ อะไร ชาลี
อืม
อะไร
หมาม้าอยากลองเทสป๊าป๊าอีกรอบเหรอคะ